นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Roblox Shop ที เอช rate ห้าจุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ฟาร์ม stat ไม่เต็มสักที เฮ้ย มี game pass คูณสองนี่หว่า เติม Robux ดีกว่า มารุช็อป rate ห้าจุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map อ่ะ Universal Time นะครับอ่าวันนี้นะครับก็จะมาแบบรีวิว game pass นะครับ มีคนถามพี่มาเยอะเหมือนกัน พี่ก็เลยจัดให้เลยนะครับ ก็ซื้อหมดเลยนะครับ ยกเว้น donate นะที่ไม่ได้ซื้อนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะเออว่าเป็นยังไงนะครับ นี่อ่าขอเลื่อนภาพนิดนึง เมื่อกี้ก็เลื่อนแล้วนะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะบอกก่อนนะครับว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงนะ อันซ้ายสุดนะครับที่เป็นรูป stand เห็นไหมอันนี้นี่อันเนี้ยคือเปิดช่อง slot stand นะครับอ่าอันที่สองเนี่ยคืออันเนี้ยเปิดช่องสล็อตกระเป๋านะครับ อันนี้นะครับคือแจ้งเตือนเอ่อ item เกิดนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นเอ่อการ donate ให้เกมนะครับ และเราจะต้องทักเจ้าของแบบทัก Discord เข้าไปนะครับ เพื่อเอายศเอายศเนาะในดิสอ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อแชทนะครับสีแชทในเกมนะครับ เวลาเราพิมพ์แชทอันต่อมานะครับก็จะเป็น background สีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูหมดเลย ง่ายๆเนาะโอเคอ่ะอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงเจ้า slot stand ก่อนนะครับอ่ะเราก็เดินมาที่ตรงนี้นะครับ นี่คือ slot stand หลายคนเนี่ยจะเริ่มเกมมาเนี่ยจะมีแค่สามสล็อตตรงนี้ใช่ไหมอ่ะสล็อตตรงกลางเนี่ยจะต้องใช้เงินในเกมซื้อนะครับเอ่อสล็อตละหนึ่งล้านมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่าหนึ่ง M หนึ่ง M หนึ่ง M สามสล็อตอ่ะส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะเขียนว่าล็อกนะครับ เนื่องจากเราต้องทำการเอ่อใช้ game pass เพื่อเปิดช่องนั่นเองนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย Robux เนาะก็บอกเลยว่าถ้าคิดจะเล่นเกมนี้ ยาวๆ จริงจังซื้อครับ อันนี้คุ้มอ่ะต่อมาครับก็เป็นช่องกระเป๋านะครับ ก็อยู่ที่หน้าเมนูแล้วก็แบงค์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับช่อง stand เมื่อกี้เลย ก็คือตัวนี้จะเป็นราคา ห้าแสนหมดเลยนะครับ สามช่องนี้ สามช่องบนก็คือให้ฟรีมา สามช่องสุดท้ายก็คือ game pass นั่นเอง เหมือนกันเป๊ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นที่แจ้งเตือน item นะ อันนี้คือแพงมาก คือ หนึ่งพัน Robux นะครับ อ่า คือแพงมาก แต่อันก่อนหน้านี้คือ สองร้อยห้าสิบ Robux ไอช่องกระเป๋าเนี่ยก็ซื้อไว้ก็ดีนะครับ เออ เพราะว่าเรา on แบบชั่วโมงนึงเนี้ยมันออกของเยอะเราก็เก็บไว้ในกระเป๋าเรา ซึ่งมันก็แค่รวมๆแล้วก็แค่หกร้อยห้าสิบ Robux สองช่องเนี้ย ถ้าจะเล่นจริงๆก็ซื้อแค่สองช่องนี้จบครับ ไม่เยอะก็ตอนนี้ก็เติมแค่ร้อยเดียวนะครับ อย่าลืมนะไปอุดหนุนร้าน Robux ได้แต่ละร้าน อ่ะเดี๋ยวเราก็มาพูดถึง หนึ่งพัน Robux game pass เกมนี้ก่อน อันนี้ก่อน แจ้งไอเทมนะครับ มันก็ดีมากสำหรับเกมนี้ เขาจะไม่ได้แจ้งตรงเป็นไอเทมอย่างแบบเฮ้ย ขึ้นข้อความตรงนี้อะไรเงี้ย เขาจะท้าให้ทำการกด L นะครับ กด L ขึ้นมาปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ เห็นไหมเออ น้องจะเห็นสีเขียวกับสีแดงนะครับ อ่า สีเขียวเนี่ยคือการแบบว่าเฮ้ยถ้าไอเทมชิ้นนี้เกิดเนี่ย แจ้งเตือนฉันด้วยนะครับ อ่า แต่ไอสีแดงเนี่ยคือ มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ ไอเทมที่เราแบบอยากรู้ อ่า คือแบบสมมติเอ้ย เราไม่อยากเห็น arrow อ่า มันก็จะไม่แจ้งเตือน อ่า ถ้าเราอยากเห็น arrow เรากดติ๊กปุ๊บ นี่ เห็นไหม จะมีลูกศรบอกครับว่าตอนนี้มี arrow ตรงไหนบ้าง อ่า คือดีนะ แต่ถามว่าจำเป็นไหม ก็ไม่ครับ ก็คือเราวิ่งทั้งเช็คทั้ง map อยู่แล้วปกติ เออ แต่อันนี้มันก็แบบเราเอฟตื่นมาเงี้ยปุ๊บ เฮ้ย เราก็กดเช็คเลย เรา เราแบบเหลือ เออ อะไรแบบเนี้ย ค่อยๆซื้อเอา ถ้าใครเหลือนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะบอก arrow อ่ะ เดี๋ยวตรงเนี้ยมันไม่มีโลกากาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเปิดตรงโลกากาปุ๊บ เห็นไหมมันก็ไม่แจ้งเตือนโลกากา เพราะโลกากาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เจ๋งนะ เจ๋ง เจ๋ง มันก็เจ๋งอยู่ ตอนนี้เราก็ปิดก่อน ก็เนี่ย ก็ไม่มีเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับ game pass หนึ่งพัน ก็ถ้าคิดว่า ไม่คุ้มก็ไม่ต้องซื้อนะครับ แต่คิดว่าใช้แน่นอน ดีสบายสะดวกสบายก็ซื้อครับ ก็ทุกครั้งเข้ามาก็อย่าลืมกด L เปิดด้วยนะ เพราะว่าออกเกมเข้าใหม่มันก็จะเป็นสีแดงหมดเลย ต่อมาครับ เป็น donate เนาะเราไม่ขอพูดอะไรมาก ขอข้ามไปเลยละกัน แล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องเอ่อ แชทสีนะครับ เป็น ห้าสิบ Robux แชทสี ห้าสิบ Robux เนี่ยยังไง อ่ะ หลายคนอาจจะซื้อมาแล้วก็แบบ เฮ้ยพี่มันทำอะไรได้วะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดเปิดแชทตรงนี้เห็นไหมอันเนี้ยแชทเราอ่ะเวลาพิมพ์อ่ะจะเป็นเอ่อสีสีขาวใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากให้มันเป็นสีเนี่ย ให้เราพิมพ์ทับครับผม ทับ แล้วก็ E แล้วก็ C สามตัว C อ่ะตัว C สามตัวปุ๊บแล้วกด enter ครับ ปุ๊บมันจะมีหน้าต่างขึ้นมา พอเลือกหน้าต่างมาเสร็จปุ๊บแล้วผมเลือกสีแล้วอ่ะพี่ มันก็ยังแบบเป็นข้อความสีขาวอยู่อ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์มาดู เห็นไหมยังเป็นสีขาวอยู่ จริง ๆ แล้วน้อง เลือกปุ๊บให้น้องกด เซตตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อเลือกสีนะเออกดเลือกสีอ่ะสมมติเอา สีสีฟ้าอ่ะกดเซตไปปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยมันคือเซตแล้วอ่ะ แล้วให้เราพิมพ์ไป ปุ๊บเห็นไหมข้อความเป็นสีฟ้าแล้วครับเออสวยไหมสวยไหมก็สวยดีนะเออมันอยู่ที่เราจะเล่นนะนะครับอืม พอต่อมาครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู background นะอันนี้ครบแล้วเนาะสำหรับสีแชทสีมันไม่มีอะไรมากอะ่ะเออ เล็กๆน้อยๆ แชท background อ่ะก็อันนี้พิมพ์ทับได้เลยนะก็คือแบบพิมพ์เหมือนเดิมอะทับไปเลยแต่อันนี้เป็นเอ่อเปลี่ยนจากเป็นตัว C ที่เป็นแชทเป็นไกล B สามตัวก็พิมพ์ทับ E B สามตัวแล้วกด enter จุ๊บอ่ะนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะบอกแหละ เออแล้วหลายคนบอกเอ้าพี่ผม ไม่เห็นมันมีอะไรเปลี่ยน background เลยพี่ผมเลือกแล้วเซตแล้วกดแล้ว ไม่มีสีอะไรเลย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ ก็ตอนเนี้ยเห็นใช่ไหมแชทตรงนี้ของเราตรงตัวเราเนี่ยเฮ้ยสีขาว เราเปลี่ยนสีครับ อยากเฟี้ยวก็กดเซตด้วยอย่าลืมกดใช้นะครับปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ ตูดนี่ เห็นไหมนี่มันก็จะเห็นแล้วครับ นี่อย่างนี้ ซึ่งถามว่าจำเป็นไหม ไอ้สองห้าอันเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะครับ ก็คือแค่ห้าสิบ Robux อ่ะเออมันก็ถูกแหละ ก็เลยลองซื้อมารีวิวให้ดูนะ เผื่อบางคนแบบเออเฮ้ยอยากเห็นว่ามันเฟี้ยวไหมพี่เอออยากรู้อยากโก้อะไรอย่างนี้ ก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับ เออ อะไรเงี้ยแล้วแต่เราอะแต่พี่คิดว่าถ้าจะซื้อนะ ให้ซื้อเป็นสีแชทดีกว่าแม่งเห็นแบบทั้ง map อะเออ เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นสีสีม่วง อันนี้เป็น background อยู่นะ เราพิมพ์ให้มันตรงๆหน่อย เดี๋ยววิธีปิดละเออเรายังไม่พูดถึงวิธีปิด เรากดพิมพ์ทำอีกทีครับ มันจะปิดนะเออลืมบอก ก็พิมพ์ทำอีกทีหนึ่งให้มันปิดครับ แค่นี้ เห็นไหมง่าย นิดเดียวสวยงามตามท้องเรื่อง ทำให้แม่งลายตาไปเลยเอออะไรประมาณนี้ ถ้าเราแบบอยากให้มันปิดตรงนี้ก็พิมพ์ข้อความเดิมครับ อันนี้เป็นข้อความแชทใช่ไหม จุบแค่นี้ปิดและเรียบร้อยสำหรับ game pass ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องๆอยากให้ทำ แบบ อะไรอีกหรืออยากให้ลองหาอะไรหรือรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ มารีวิว game pass ให้ดูเนาะ bye ครับผม